สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้จะพามาชมตู้ฟักไข่เป็ดนะคะ เป็นของทางร้านนะคะ ตัวนี้ทำจากไม้พาร์ทวูดนะคะ ใช้เครื่องควบคุม เป็น ZL7801A นะคะ ตัวนี้กับไข่อัตโนมัตินะคะ มีไฟแสงสว่างนะคะ ด้านในใช้ความร้อนทำจากฮีเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในนะคะ อันนี้เก็บออกไปบ้างแล้วนะคะ ไข่ จะมีที่ไม่มีเชื้ออยู่ประมาณ5ฟอง เนี่ย 1 2 3 4 5 5 ฟอง นี่นะคะ 5 ฟอง 5 ฟองที่ป้าเขาส่องตอนส่องเชื้อนะคะ 7 วัน ถึง 10 วันนะคะ อันนี้เอาออกไว้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็น ชุดที่ออกนะคะ ฟักทั้งหมด2แผงนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าจำนวนกี่ฟองเนาะ แต่ว่าชั้นหนึ่งจะได้ประมาณสัก30 ฟองอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้กำลังเจาะนะคะ ชุดเดียวนะคะ เดียวกันเอาเข้าวันที่14นะคะ14 กุมภานะคะ อันนี้ วันนี้วันที่ แพทวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ10เท่าไหร่11เหรอ หรือ11 มีนานะคะ ประมาณ25วันนะคะ24 25วันเขาเจาะตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเนี่ย อัน นี้ที่เจาะทีหลังเนาะ แห้ง ขนแห้งแล้วเองไม่ยอมออกสักทีเนี่ยฮะ อันนี้เป็นเป็ดอี้เหลี่ยงนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตจับแป๊บหนึ่ง อึ๊บ ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะ ตอนเกิดนี่ความชื้นอยู่ที่40 กว่าเนาะ ตอนแรก มีตู้เขาเรียกว่าตู้เกิด1ใบนะคะ แต่ทีเนี้ยไม่อยู่บ้านเนาะ ไม่อยู่บ้านก็เลย อ้าวตัวนี้ตายไหมเนี่ย ตายไปแล้วนะคะเนี่ย โอ้เสียดายจัง โอ้เสียดายจัง นี่ตายนะคะเนี่ย นี่ตาย1ตัว อันนี้เราทดสอบ ตู้นะคะ แบบว่า ไม่ใช้น้ำตลอดการฟักนะคะ จนเจาะนะคะ แต่ที่จริงเนี่ย ลูกค้าเนี่ยก็จะให้ใช้น้ำเนาะ แต่ว่าตู้เนี้ยเป็นการทดสอบตู้นะคะ ก็เลยไม่ใช้น้ำตายไปแล้ว1ตัว ตายไหมเนี่ย ไม่ตาย
เราออกมาวาง
อันนี้ไม่เจาะ อันนี้ไม่เจาะนะคะ อันนี้ไม่เจาะ
เอาใส่มาตั้งแต่เมื่อวานมันก็เลยตาย
ป้าเขาจะทดสอบตู้ไง เขาจะไม่ใส่น้ำเลยไง ถ้าใส่น้ำมันก็ออกเองได้น่ะ
มันก็ไม่ได้ว่าแห้ง
อันนี้ไม่มีรอยเจาะนะคะ ไม่มีรอยเจาะเนี่ย เฮ้ยยังรอด โอ้โอ้เลือด ถ้าอย่างนี้นะคะ ถ้ามันยังมีเลือดหน่อยๆ เราอย่าเพิ่งไปช่วยเขานะคะ เฮ้ย อย่าออกมา น่าจะประมาณ เนี่ย โอ้ มีเลือดอยู่เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวไว้ให้เขาพักนิดนึงก็อีกประมาณสัก10 นาทีแล้วเรามาดูใหม่ อันนี้นะคะ ใบนี้ ฟัก ทั้งหมดไม่แน่ใจว่ากี่ฟองเนาะ ตอนเข้าไม่ได้นับนะคะ ชุดนี้เข้าวันที่14 กุมภานะคะ วันนี้วันที่11 มีนา ประมาณ 25 วันเนาะ คร่าวๆนะคะ คร่าวๆนะคะ ไข่ที่ไม่มีเชื้อ ไม่มีเชื้อเนี่ยห้าฟอง ไม่มีเชื้อหรือเชื้อไม่เดินเนี่ยนะคะ5ฟอง แล้วก็ไม่เจาะ2ฟอง แล้วก็อันเนี้ย เจาะแล้ว แต่เขาตาย น่าจะเพิ่งตายด้วยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยว แล้วก็ที่เหลือก็ ออกหมดนะคะ ไข่ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ เนี่ยออกสวยเลย ตู้นี้เป็นตู้ฟักไข่ตราเพชรนะคะ เดี๋ยว หน้าสลอนกันเลย
คนไหนแม่วะ คนไหนแม่วะ
<laughs> ไหนนับซิได้กี่ตัวเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 16 18 18 20ฝุ่น 20โอ้โหในข้างในยังเยอะเลย 2 4 6 8 10